เอาละครับ เอ่อ เห็นมืดๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะตอนนี้มันมืดมาก แล้วผม หมู่บ้านตอนนี้น้ำท่วมอีกแล้วนะครับ กำลังจะปั่นจักรยาน คราวที่แล้วนี่ถอดรองเท้าเดินนะลุยน้ำนะครับ แต่คราวนี้มีจักรยาน คิดว่า น่าจะโอเคขึ้นในระดับหนึ่งในการเข้าบ้าน โอ้โห แค่นี้ก็ครึ่งล้อแล้วครับ รองเท้าอาจจะเปียกหน่อยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคอยดูข้างหน้าไว้นะครับ อุ๊ย อ่า เราไปอย่างช้าๆครับ เห็นน้ำไหมฮะกลางถนน ได้ยินเสียงน้ำไหม นี่คือ น้ำมันปิ่มๆฟุตบาทเลยนะครับ ดูสิ เห็นไหม ก็คราวนี้อาจจะท่วมน้อยกว่า รอบก่อนที่เดินเข้านะ คราวที่แล้วนี่ เดินลุยนี่น้ำ ถึง เหนือข้อเท้าเลยนะฮะ วันนี้ยังโอเคที่ ถ้าเกิดลงไปยืนก็น่าจะประมาณข้อเท้า แค่ข้อเท้า แต่ไม่เอาละช้าเดินเสี่ยงนู่นนี่นั่น ฟ้าผ่า ไฟช็อตไฟรั่วอะไร คิดถูกแล้วที่เอาจักรยานมา ดูครับดู อือหือ ไหนเขาบอกประกาศเตือนภัยไม่มีมินบุรีคลองสามวานะครับ มีแต่รอบๆ แล้วก็บางหนองจอก คลองกลุ่มบึงกลุ่ม ลาดพร้าว นี่ครับ ท่วมแล้วฮะ เต็มเต็ม แล้วก็ มันก็อีกแล้วถนนมันสูงไม่เท่ากันด้วย สูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำ อืม ตรงถนนสูงก็ท่วมน้อย ถนนต่ำก็ท่วมเยอะ อยู่ตรงเนี้ย วิกฤตละ อือหือ ตรง ใกล้ๆจะถึงซอยห้าเนี่ย เหมือนกับว่ารองเท้าผมน้ำจะซึมเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โห อือหือ เนินกั้นนิมิต แล้วหมามันก็ยังลุยน้ำนะครับ ยังจะเห่าอีก เออ พอดีผมไม่ได้ขี่จักรยานนาน กลัวจักรยานมันจะเสีย มันก็เลยจำไม่ได้มั้ง เอ้ย เอาทำไม จำไม่ได้ไง อันนี้มามา ดูล้อครับดู ทับมิด นี่ล้นตลิ่งนะครับ ได้ล้นฟุตบาทนะครับเนี่ย มามา เออ ตรงนี้ค่อยดีนะครับ ไม่ล้น เออ แต่มีอีกช่วงหนึ่ง ถึงช่วงใกล้ๆบ้านผมก็ไม่ค่อยล้นแล้วนะครับ เออ ตรงนี้ เอามีรถมา ก็ล่มตก ก็ให้รถเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ถึงแถวบ้านผมก็แห้งสนิทแล้วครับ ไม่มีอะไร รถผ่านได้ ขี่สบาย อุปสรรคก็คือระหว่างมาถึงซอยบ้านผมคือซอยห้าเนี่ยนะครับ โอเค อ้าว ยังมีอีกละลอกนึงฮะ อ๋อ แต่ไม่ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ขี่ได้ ขี่ได้ โชว์พาวขี่ลุยเลย ก็สำหรับบ้านใครที่มีปัญหาน้ำท่วมถนน ลำบากในการสัญจรในการเข้าบ้านอะผมก็ระมัดระวังนะครับ บางทีมันอาจจะมีเวลาลุยน้ำอ่ะ ไม่ว่าจะขี่จักรยานหรือเดินลุยหรืออะไร มันอาจจะมีไฟรั่วหรือมีอะไร มันอาจจะช็อตแล้วทำให้เป็นอันตรายหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ โอเค ผมมาถึงบ้านแล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับ ก็น้ำท่วมคราวนี้ก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ โชคดีครับทุกคน